สวัสดีชาว Future Fight ทุกท่านด้วยนะครับ คือตอนแรกอะว่าจะทำเหมือนคลิปก่อนๆนะ ก็คือเปิดคลิปมาก็ลองเอาไปเล่นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเสริมข้อมูลตัวละครทีหลัง ผมลองไปเล่นมาแล้ว แล้วเดี๋ยว คืออยากให้ดูของที่ผมใส่ให้ตัวละครก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่า มันเป็นยังไง เพราะว่าของที่ผมใส่ให้ตัวละครเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแย่มากนะครับ แล้วมันกับ performance เนี่ย performance ของตัวละครอ่ะมันทำได้ดีมากๆเลยนะครับ คือแบบตกใจตกใจมาก ไม่คิดว่ามา Ms. Marvel มันจะเก่งเก่ง คือแบบ sneak peek มาก็เออไม่ได้คาดหวังอะไรอ่ะเดี๋ยวลองไปดูของกันนะครับ ก็โจมตีนะครับ เดี๋ยวดูดีว่ามี lead ไหม ไม่มี lead นะครับ อยู่ที่ 49,000นะครับผม ก็ stat ทุกอย่างที่จำเป็นนะครับ ตันหมดแล้วเนาะ ตีเร็ว cri rate cri damage ไม่สนป้องกัน cooldown นะครับ อูลูนะครับ เป็นอูลูแบบ แย่นะครับ คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คืออย่างน้อยเป็น 6 ดาวจะดีกว่านี้ นี่เป็นแค่ 5 ดาวเองนะ แล้วก็ที่เหลือก็เอามาดัน stat ที่ขาดนะครับผม skill ก็อัพเต็มหมดนะ type เป็น rank 5นะครับ ก็ Ms. Marvel มันเป็นสาย combat มาก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้กล่อง combat ในการอัพนะครับ ISO เนี่ยคือหนักนะครับ คือมันเป็นแค่ stage 7 เองนะครับผม คือแบบ ระดับ 7 เองอะมันก็เพิ่มโจมตีแค่ 22%นะครับ จาก 35 ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ Artifact ไม่มีนะครับผม แล้วก็เกียร์เป็นชมพูหลอมนะครับ Strike Proc เนี่ยตีบอสแรงขึ้น 100%ซึ่งต่ำที่สุดนะครับของเกียร์ชมพูหลอมระดับ Mighty ถ้าเกิดสูงสุดก็เป็น 120 ใช่ไหมกลางๆก็เป็น 110 เนาะ 100 เนี่ยคือต่ำสุดแล้วนะครับ Uniform Option เนี่ยเป็น Legendary นะครับ เดี๋ยวให้ดู Uniform Option แล้วกัน ไม่แย่มากนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่แย่มาก แต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะ เจสสิก้าโจนนะครับ อยู่ล่าสุดนะ กิลกาเมชอยู่ล่าสุดนะครับเอ็กโคนะครับอยู่ล่าสุดนะครับ อันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ ติงอันนี้แย่นะครับ คือเป็นติงชุดเก่า ซึ่งผมก็ซื้อไว้นานแล้วแหละครับ และอันสุดท้ายเป็นวูล์ฟเวอรีนนะครับ ซึ่งมันก็ดีอยู่นะครับ มันเคยเป็น meta แหละ มันเคยเก่งมากๆช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ถือว่า น่าหลายคนน่าจะเคยมีมันอยู่แหละนะครับ ผมยังไม่ได้อัพเป็น mythic นะ หรือว่าเป็นเทพเจ้านะครับ เพราะว่าBio ไม่เคยพออัพยูนิฟอร์มเลยนะครับ Bio ตัวนั้นๆไม่เคยพอสักครั้งเลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู gameplay นะครับ ตัวละคร แล้วก็เดี๋ยวจะสอน combo skill นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ก่อนไปดูฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กด subscribe กับกดติดตามก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ นั่นแหละนะครับ ฝากกด ไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยนะครับ เพื่อที่จะมาได้มารีวิวทุกๆอัปเดตให้กับทุกท่าน ได้รับชมกัน ก็ไปดูกันเลยครับ ไป มาเริ่มกันที่บอสตัวใหม่อย่างกอกันบ้างนะครับ ก็จริงๆ เท่าที่ผมลองมาเนี่ย ตัวเลเวล 70 ที่มันลงได้มีไม่เยอะนะครับ มันก็มีแหละแต่ว่าแบบไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแบบกัปตันอเมริกาอะไรเงี้ยที่มันลงบอส legend ตัวอื่นง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ลงลำบากนะครับ มันส่วนใหญ่จะเป็นตัวเวล 80 ที่คนเขาใช้เล่นกันเนาะเพราะว่ามันลงง่ายละกัน อันนี้ก็มาเป็นเหมือนชั้น 9 อ่ะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับเหมือนลองเอามาลงให้ดูขำๆเฉยๆ คือมันตีได้นะมันตีได้แบบ damage มันพอ damage มันเหลือๆเลยแต่ว่า คือข้อเสียของแม่ง ไม่ใช่ข้อเสียของมันสิ ที่มันจะช้าเพราะว่าบอสมันลีลาเว้ย ยังไม่ค่อยมีแบบ ข้อเสียอะไรให้น่าเป็นห่วงตอนตีบอสกอเท่าไหร่นะ อาจจะมีที่แบบว่าเวลาบอสมันขยับใช่ไหมแล้ว skill target เรามันไม่ ไอ skill เรามันไม่ล็อกหัวมันไม่ล็อกเป้าหมายอ่ะ อาจจะทำให้ damage หายได้แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างคือ Ms. Marvel มันมี heal นะมันมี heal เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่า ตัวของมันอ่ะ ค่อนข้างที่จะบางนะครับ อันนี้ต้องเอา Echo มาสลับมาเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ สลับเอามาตีลูกน้องมันอ่ะเพื่อให้มันไอ phase ของ Shadow Realm มันหายไปนะครับ ก็เอา Echo เก็บไปเรื่อยๆ Echo ผมใส่เกียร์ม่วงน่าจะเก็บได้สบายๆอยู่นะครับ เนี่ยพอหน้าจอมันเริ่มลาวแล้วก็แสดงว่าใกล้จบ phase แล้วนะครับหมายถึงว่าเราก็ต้องไล่เคลียร์มอนนะหน้าจอมันถึงจะลาวนะครับ อ่ะโอเคน่าจะจบแล้วเราน่าจะจบ phase แรกของอีกอได้นะครับจะเรียกเนาอีกแล้วสับสนนะ โอเคน่าจะจบได้แล้วนะครับ ก็เอาจริงๆกอผมรู้สึกว่า คือบอสมันไม่น่ารำคาญเท่าอัลตรอนนะคือ skill มันลีลาก็จริงแต่มันลีลานานแค่นั้นเองอัลตรอนมันไม่ได้มันทั้งนานทั้งกวนตีนทั้งแบบเยอะอะ คือกอมันมี pattern ของมันอะนะครับ แล้วมันก็แค่หลบได้แล้วก็ตีมันต่อได้เรื่อยๆแต่บางทีมันก็น่ารำคาญตรงที่มันนานนี่แหละนะครับ ไม่เหมือนอัลตรอนอัลตรอนมันทั้งนานทั้งน่ารำคาญ ฮะ เราก็ยังพอรับ damage ได้อยู่นะไม่ใช่แบบโดนทีเดียวตายเลยนะครับแต่เราก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างที่จะบางนะอย่างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพอบอสมันหนีใช่ไหม skill เราก็จะกดไม่ติดเว้ยและอันนี้คือกดแบบไม่มีไอ้ strike นะครับคือไม่มี orb ของเกียร์ชมพูหลอมนะเมื่อกี้คือเป็นแบบ one time 200 เปล่าๆเลยนะ เอาแล้วมึงไม่ตายวะมึงตายยากใจเย็นจังวะ โอ้ เอา ต่อมาต่อกันที่เมฟิสโตนะครับด่าน 50 ก็ถือว่าสูงมากๆนะตอนนี้เนี่ยด่าน 50 ผมมีทีมเดียวที่เคลียร์ได้นะครับนั่นก็คือทีมของ White Fox นะครับ Wave Lead แล้วก็ Mercury Damage นะครับ ก็ spoil ไว้ก่อนเลยว่ากามาลาคานเนี่ยหรือว่า Ms. Marvel เนี่ยของผมนะครับลงได้เร็วกว่า Mercury นะแต่ว่า ด้วยความที่หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Mercury เนี่ยผมหรือหลายๆคนเนี่ยใส่เกียร์ม่วงกันเพราะว่ามันเก่งมากๆใน ABX นะครับส่วนกามาลาเนี่ยใส่เกียร์ชมพูนะครับชมพูหลอมเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของโอ้โหเชี่ย30 วิจบ phase แรกแล้วเร็วมากนะโอเคมาต่อกับเรื่องเกียร์นะเพราะว่าเกียร์ชมพูหลอมเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าเกียร์ม่วงมากๆอยู่แล้วนะครับ ในบอส Legend เพราะฉะนั้นก็ น่าจะเป็นเรื่องเกียร์ด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดใส่เกียร์แดงเหมือนกันเนี่ย ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่าตัวไหนแรงกว่า ผมอาจจะให้มัคเคอรี่มั้ง ก็คงจะเป็นมัคเคอรี่แหละมั้ง คือมันแรงกว่าประมาณเกือบๆ20 กว่าวิอะนะครับ ก็อันนี้ผมเอา Echo มาเป็น lead นะครับ แล้วก็ White Fox support นะ เอา Echo มาเป็น lead เพราะว่าจริงๆ อยากได้ไอ้ตรงลบ debuff นะครับ แล้วก็เรื่องของป้องกัน 60% เพราะว่าเมฟิสโตเนี่ยมันตีเราแรงมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็หาป้องกันมาไว้ก็ดีนะครับ โอ้โหเนี่ยเห็นปะพอลบ debuff แล้วมันตีสวนได้เลยนะครับ ผมพูดมาตั้งนานแล้วลืมสอน combo กามาลาสักทีนะครับ ก็ Miss Marvel นะครับ สามารถเล่น one time ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์แดงเกียร์ชมพูนะครับ ชมพูหลอมนะครับ เกียร์แดงเกียร์ชมพูหลอม one time 200นะครับ เกียร์แดงหลอมอะไรเงี้ย เกียร์ม่วงก็เล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเกียร์ม่วงก็ใส่ one time ใส่เกียร์แดงอะไรเหอะนะครับ combo นะครับมันก็จะคล้ายๆกับ Elektra เลยนะครับ ก็จะเป็น 3 4 5 นะครับ ลง 5 นะ แล้วก็จะเป็น 3 4 5 6 นะครับ ตอนมี skill tier 3นะ 6 เนี่ยต้องกดย้ำย้ำย้ำนิดนึงนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับ คือมันต้องกดย้ำมาอย่างน้อย2-3รอบนะครับ คล้ายๆกับ Black Widow แล้วก็อีกตัวชื่ออะไรวะ Gwenpool เลยนะ เนี่ยมันเร็วมากเลยนะ ดูดิ คือแบบ มันเร็วมากเลยนะ มันจะจบได้ภายในแบบ 3 นาทีอะ แล้วคือถ้าเกิดเนี่ยเห็นไหมผมเอา White Fox กับเอา Echo มาสลับในการวิ่งหนีบอสบ่อยมากนะ เพราะมันจะมีบางช็อตที่ผมอาจจะตายได้นะครับ ก็เลย save ตัวไว้ก่อนนะ คือการเอาสลับพวกเนี้ยมันทำค่อนข้างทำเสียเวลานะครับ ประมาณแบบเกือบ 10 วิเลยนะครับผม แต่มันแรงมากอะมัน combo หนึ่งก็แบบ 4 หลอดครึ่งนะ ตอนมี tier 3ก็แบบประมาณ 8 หลอดกว่าๆเผลอๆ combo ดีๆ เกียร์ติดดีๆเนี่ย10 หลอดนะครับ คือมัน ไม่รู้จะ พูดยังไงให้เข้าใจอ่ะ คือของแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวทั้งตัวไม่มีอะไรเลย ยูนิฟอร์มก็ยังไม่เทพเจ้านะครับ เป็นแค่แบบเกียร์ชมพูหลอมธรรมดาสามารถทำได้ขนาดนี้นี่คือแบบ น่าทึ่งน่า เก่งอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละโอ้โหแม่งตบทีนี่ โคตรแรงนะครับ เมื่อกี้แม่ง <laughs> ไหลเป็นน้ำ อันนี้เราก็น่าจะจบได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บ Strike Proc เป็นสดๆไปเลย ก็ไม่ถึง 3 นาทีอีกนะ โอ้โห อะไรมันจะเก่งขนาดนั้นนะครับ แม่งจะอวยก็อวยเกิน
นี่เดี๋ยวอัปเดตแป๊บนึง คือตอนนี้นะครับ เป็นเวลา 4 ทุ่ม 42 ของวันที่ 24 August หรือว่า 24 สิงหา คือเป็นวันที่อัปเดต Miss Marvel เนี่ยแหละ คือผมรอเพื่อที่จะลงดอมังมูให้ทุกคนดูเว้ย เพราะผมคิดว่าดอมังมูเนี่ย Miss Marvel มันต้องโหดแน่ๆเลยนะครับ คือรอ 1 วันเพื่อที่จะรอให้มัน reset ดอมังมูนะครับ เพราะผมคิดว่ามันจะเป็นวันที่ชนะทางสายนั่นก็คือวันของสายสีฟ้า ซึ่ง Miss Marvel เนี่ยเป็นสายสีเขียวเนาะ แต่ว่า นั่งเป็นสายแดง ก็อดดูดอมังมูไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปลงบอสเนาให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เผื่อ จะได้เห็นภาพรวมมากขึ้นนะครับ ของที่ใส่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ หินก็คล้ายๆเดิมครับ คล้ายๆเดิมหมดเลย ไม่มีอะไรนะครับ ยูนิฟอร์มก็ยังเป็น Legendary อยู่ ไป กลับเข้าสู่การรีวิวนะครับ รีวิวข้ามวัน ก็นั่นแหละ มาต่อกันที่ Knull แล้วกันนะครับ Knull ด่าน 49 นะ ก็จะเป็นเงื่อนไขสายเขียวฮีโร่นะครับ ก็ใส่ Striker ไปประมาณนี้นะครับ มีไม่สลบหลีกมาช่วยนิดนึงนะครับ ผมสักประมาณตัวหนึ่ง ก็ Knull เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันลงช้ากว่าเมฟิสโตแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามิสมาเวลเนี่ยมันแพ้ทางสายเนาะ คือบอสสายสากลมันก็แพ้ทางสายทุกคนแหละนะครับ ก็มันไม่ได้จะลงง่ายเหมือนเมฟิสโตแล้วกัน เพราะเมฟิสโตเนี่ยถึงด่านมันสูงกว่าด่านหนึ่งแต่ว่า มันชนะทางสายนะครับ มิสมาเวลผมเป็น rank 5นะย้ำอีกทีหนึ่ง ก็มันไม่มีอะไรเลยนะสำหรับ Knull นะครับ ผมรู้สึกว่า Knull อ่ะถึงมันจะใช้เวลามากกว่า เพราะว่าบอสมันค่อนข้างที่จะอึดกว่า คือเราไม่ได้ตีแรงเท่าเมฟิสโตอ่ะ หมายถึงว่าตัวเราไม่ได้ทำ damage ต่อบอสแรงเท่า เมฟิสโตนะครับ แต่ว่าตัวมันคือมันมี pattern ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็ไม่ได้ตีเราแบบฟึบฟับหายเลยหรือแบบคือเมฟิสโตมันแบบ ช็อตจะทำอะไรแม่งก็ทำแม่งจะปาระเบิดใส่เราไม่ใช่ปาระเบิดปาไฟใส่เราแม่งจะหมุนหมุนอะไรของแม่งนั่นแหละ แต่ว่า Knull เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ straight forward นะครับ คือมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ30 หลอดแรกก็คือยืนโง่ๆนั่งโง่ๆให้เราตีนะครับ30 หลอดหลังมันก็ลุกขึ้นมาขี่มังกรนู่นนั่นแล้วก็ตีได้สบายๆเลยนะครับ โอเคโอเค จบ phase แรก จบ phase แรกประมาณ 1 นาทีกว่าๆถือว่าใช้ได้นะครับ ยังไงก็ผ่านยังไงก็ผ่าน อันนี้คือ <laughs> ตี Knull ด่าน49ครั้งแรกของผมเลยนะ อันนี้ยังเป็นแบบ ยังอยู่ใน World Boss ประจำวันอยู่นะ ก็คือแบบตีเสร็จแล้วได้ของนะครับ ไม่ใช่แบบ อะไรนะเป็นไม่ใช่โหมด practice นะครับ ก็ combo หนึ่งมันก็ประมาณ 3 หลอดเนาะประมาณ 3 หลอดนะครับ combo tier 3เนี่ยประมาณ 7 หลอด 8 หลอด ก็พอๆกับเมฟิสโตแหละนะครับ เบากว่านิดนึง เพราะว่าเป็นสายสากลอะเนาะ ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่เกียร์หลอมให้กับมิสมาเวลหรือว่ากามาลาเนี่ย เราจะต้องวิ่งเก็บนะครับ ทุก combo นะ ยิ่งเป็นด่านสูงๆเนี่ยไม่วิ่งเก็บนี่ไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งเป็นเกียร์ชมพูอะถ้าเกิดไม่วิ่งเก็บก็เหมือนเราเล่น one time 200โง่ๆธรรมดา นะครับ ไม่เหมือนเกียร์แดงที่แบบบางทีเราลืมเก็บ beatdown มันยังมี chain hit มาช่วยนะ เกียร์ชมพูนี่ไม่ได้เลยนะครับ เราต้องวิ่งเก็บตลอดเลยนะ ก็ผ่านไป 2 นาทีแล้วนะครับ เหลือประมาณ 20 กว่าหลอดนะ ก็ ใช้ได้อะมันไม่ได้ยากอะไรอะคือมันไม่ต้องมากังวลกับ คือไม่ต้องมากังวลว่ากูจะตายไหมอะ คือมันไม่ใช่เล่น มันไม่ได้แบบเป็นเจนฟอสเตอร์ที่มันเล่นยากชิบหาย มัน damage ไหลเรื่อยๆเลย เออ จะว่าไปมันเล่นง่ายกว่าเจนฟอสเตอร์มากๆเลยนะ คือเจนฟอสเตอร์นี่แบบเล่นทรมานชิบหายเลย เล่นหมายถึงว่าเล่น one time นะ แล้วก็แบบเล่นด่านสูงๆ คือแบบโอ้โหโคตรทรมาน แต่มิสมาเวลคือมันแบบมันไหล เรื่อยๆ damage ก็วิ่งเก็บ strike ตีไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลอะไร นะครับ มันดูเป็นตัวที่แบบ คือ damage อาจจะไม่ได้แรง คือจะพูดว่าไม่ได้แรงไม่ได้มันแรงมาก คือมันคงไม่ได้แรงเท่าตัวเวล 80 หรอก คือมันแรงมากๆเลยในระดับหนึ่ง แถมมันก็ยังเล่นง่าย แล้วก็เอาตัวรอดได้ดีในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้วิ่งช้านะครับ อันนี้เราจะลองจบดูว่าจะถึง 7 หลอดไหมนะครับ ด้วย combo tier 3 skill เดียว ถ้าคือจบนี่คือ โอ้โห น่าจะจบแล้วแหละ มันแรงมากอะไอ้ท่าทุบพื้นมันอะที่มัน ใช้แบบมือที่มันตีพ่อตีแม่อะ <laughs> แล้วก็มือเท่าใบลานแล้วก็ทุบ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 อะ โอ้ช็อตนั้นมันโคตรแรงแล้วก็ต่อยหมัดสุดท้ายนะครับ นั่นแหละนะครับ ก็พยายามให้ one time นะครับของเราอยู่ใน skill tier 3ตอนที่มันทุบพื้นแล้วก็ตอนที่มันต่อยหมัดสุดท้ายนะครับ เพราะว่าต่อยหมัดสุดท้ายเนี่ยมันก็แรงมากนะ นี้เราน่าจะจบได้ก่อน 1 นาที 20 วิหรือเปล่า น่าจะจบได้นะ ถ้าเกิดเราใช้เวลาเคลียร์ไปประมาณ 4 นาทีกว่าๆก็ค่อนข้างจะดีนะ เร็วกว่ามัคคารี่อีกไอ้บ้าเอ้ย คือมึงจะเร็วกว่ามัคคารี่ ทั้ง 2 บอสไม่ได้นะเว้ย มัคคารี่เนี่ยผมเล่นนะครับ เหลือ 48 วินะ แต่มัคคารี่ก็เกียร์ม่วงอะเนาะ ก็ยังไม่อยากพูดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า หลายคนคงรู้ว่าเกียร์ม่วงไม่เหมาะกับการลงบอส Legend เนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับบอสนาวเดี๋ยวเราลองไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุป Miss Marvel ให้แล้วกันนะครับ ว่าตัวมัน เก่งแล้วก็น่าปั้นขนาดไหน ส่วนตัวผมมองว่าตัวมันเป็นตัวที่ มี damage แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ บวกกับการที่ skill มันก็ เล่นง่ายนะครับ ไม่ได้กด one time ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ เล่น one time ได้เนาะ ข้อเสีย ไม่กี่อย่างซึ่งจริงๆมันก็ไม่เชิงข้อเสียหรอก คือผมพยายามหาข้อเสียให้เพราะว่าจะได้ไม่อวยเกินไปเนาะ อย่างแรกนะครับก็คือมันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะ บางทีตอนวิ่งเก็บไอ้วงเวทของ เมฟิสโตเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะช้านะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือมัน บางนะครับ ดูเลือดมันสิ เลือดมัน 50,000 เองนะ ซึ่งมันก็ ไม่ได้เยอะอะไรมาก คือป้องกันมันน้อยอะ คือมันโดนตีทีนึงไม่ตายหรอก แต่ถ้ามันก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือข้อพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือนั่นแหละ มันก็มีโอกาสตายได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือน character ทั่วไป เหมือนตัวละครทั่วไปนั่นแหละ ส่วนถามว่ามันแรงกว่า Hawkeye ไหม มันแรงกว่า Hawkeye แน่นอนนะครับ มันเล่นง่ายกว่า Hawkeye แน่นอนนะครับ ก็ขนาดของผมก็ใส่ขนาดนี้ก็ยัง ผมรู้สึกว่ายังแรงกว่า Hawkeye อะครับ ตอนใส่ one time ก็ยังแบบ โอ้โห ยังตอนที่แบบผมใส่ one time เล่นนะก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยัง รีด damage ได้เรื่อยๆ คือแบบอย่าง Hawkeye กับ Gwenpool อะ ผมรู้สึกว่าตัวมันอะจะแรงแค่แบบ คือมันจะแรงมากๆเลยตอน skill tier 3 skill 1-5 มันไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะ มันแรงแหละ แต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะ แต่กามาลาผมรู้สึกว่ามันแรงทั้งหมดเลยนะ มันแบบมันไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ แล้วมันจะแบบก็ระเบิดอีกทีเดียว skill tier 3เลยอะ คือมัน มันดูรีด damage ได้เยอะแล้วก็ต่อเนื่องมากกว่านะครับ
แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมข้องใจแล้วผมยังไม่กล้าด่วนสรุปเลยก็คือ Mercury นะครับ คือ Mercury เนี่ย มันลงบอสนะครับ เร็วกว่า Mercury นะ เท่าที่ผมลองมา คือ Mercury ของผมเนี่ยของแน่นมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยก็แบบ Odin Blessing ก็แน่นมาก เกียร์ม่วง หิน เหิน artifact rank 6ด้วยนะ เป็น rank 6ยูนิฟอร์มเทพเจ้า แต่ปัญหาของมันก็คือเป็นเกียร์ม่วง แล้วหลายคนก็จะรู้ว่าเกียร์ม่วงเนี่ยมันไม่เหมาะกับบอส regen สักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทดสอบเนี่ยคงจะต้องเป็นชมพูหลอมด้วยกันของเท่าๆกันครับ ซึ่ง ผมก็ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวน่าจะต้องลอง test หลายๆที test หลายๆรอบสลับเกียร์ไปมาดูนะครับผม แต่ว่ามัคคารีเนี่ยน่าจะยังได้เปรียบกว่ากามาลานะครับ เพราะว่านางเนี่ยได้ใช้ใน ABX ทั้ง 2 วันเลยนะ ทั้ง week ชายและ week หญิงเลยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ครบทุกซีซั่นเลยนะ อาจจะต้องมีเอาเวฟเอาเอ็กโคมาช่วยในการสกัดบอสนะครับ แต่ว่า ถึงนางอาจจะนะครับ อาจจะลงบอสได้ช้ากว่ามิสมาเวลเนี่ย แต่ว่านางก็ยังเก่งมากๆ เป็นตัวสายเขียวที่แบบโคตรเก่งนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามัคคารีเนี่ยก็ยังน่าปั้นอยู่นะ มันยังใช้ได้ใน ABX นะครับ ส่วน Hawkeye เนี่ย ใครที่ปั้น Hawkeye ไปไม่ต้องเสียใจ มันไม่ถึงกับต้องแบบเสียดายขนาดนั้นนะถามว่ามิสมาเวลมันแรงกว่าไหมมันแรงกว่านะ แต่ว่า Hawkeye มันก็ยังแรง มันก็ยังน่าปั้น ยังน่าใช้งานอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดถามผม ผมให้เป็น มิสมาเวลนะ ผมให้มิสมาเวลเป็นสายเขียวนะครับ tier 3ที่มี damage แรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ Hawkeye ก็ลองลงมานิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้น่าเกลียด คือแบบไม่ถึงกับต้องเสียดายขนาดนั้นนะที่ปั้น Hawkeye ไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ปั้นให้เสร็จเป็นตัวๆนะครับ จะได้ไม่ต้องดองหรือว่าดองทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีตัวปั้นไม่มีตัวใช้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Miss Marvel นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากๆนะ เป็นแบบเป็นตัวที่ได้ rework มาแล้วแบบเก่งโคตรๆเลยอันนี้ครับ ก็ ประมาณนั้นแหละนะครับสำหรับ Miss Marvel เดี๋ยวรอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ในคลิปรีวิว Blue Dragon กับ Sunbird นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ